ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งไอ้สวนเงาะนะครับ เงาะอายุประมาณ ผมปลูก 11 สิงหานะครับ ตอนนี้มันเดือนหยัง เดือนกรกฎาบ่ วันที่ 3 กรกฎานะครับ แต่ว่าต้นเงาะตัวนี้ผมปลูก 11 สิงหานะครับ ผมมาทดลองปลูกเบิ่งสี่ต้นนะครับ เป็นต้นทดลองนะครับ ถ้าเกิดสี่ต้นนี้มันเป็น ผมก็สิลงทางพุ้นให้เต็มเลย ทุเรียนบ่ต้องเว้าถึงนะครับ ยังอยู่หมด แต่ว่าบ่ใหญ่เนาะ ผมอาจจะเฮ็ดบ่ถึง เฮ็ดบ่เป็นก็ได้ทุเรียน แต่ว่าบ่ตายเด้ครับ ยังอยู่หมดนี่ครับ นี่ยังอยู่หมดเลย เห็นบ่ครับ นี่ยังเป็นต้นอยู่หมดเลย นี่ครับ ยังเป็นต้นทุเรียนอยู่หมดเลย แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับ บ่ใหญ่ ถามว่าใหญ่บ่ ก็ใหญ่ ใหญ่อยู่หน่อยหนึ่งอยู่ ว่าบ่ใหญ่ก็เด่นเนาะ ก็ใหญ่สูงขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่เร็วเนาะ เกือบปีแล้วหน่อยเดียวเองนะครับ แต่ว่าเงาะ เบิ่งเงาะครับนี่ ก็บ่ทันถึงปีก็ปลูกพร้อมกันล่ะกับทุเรียนนะครับ นี่ 11 สิงหาเนาะ ปีที่แล้ว ผมปลูก 11 สิงหาปีที่แล้ว เบิ่งครับ ได้เงยเบิ่ง ผมสูง 160 นี่หน้าผมอยู่ใบนี่ครับ นี่ เห็นบ่ นี่กล้องนี่คืออยู่ระดับหน้าตาผมเลยนะครับ ระดับกล้องนี่คือตาผม ผมสูง 160 นะครับ 163 นะครับ นี่เบิ่งปู้น จนได้เงยขึ้นไปก็ประมาณ 2 เมตรกว่า 2 เมตร 50 บ่ครับ สูงแฮงนะครับ นี่ ก็ถามว่าปลูกแนวใดบ่ ไอ้เงาะนี่มันบ่ค่อยเรื่องมากนะครับ สำคัญน้ำนะครับ สำคัญน้ำอย่างเดียว ถ้าเกิดน้ำมันได้นี่ น้ำมันถึงนี่ก็งามนะครับ งาม บ่ค่อยเรื่องมากเพิ่นเธอนี่นะ แต่ว่าก็มีใบเหลืองมั่งนะครับ นี่ใบเหลือง แต่ว่ามันเหลืองหลายเทื่อแล้วนะครับ เหลืองแล้วมันก็กลับไปแทงยอดออกใหม่เป็นแหล่คือเก่า เป็นดำขึ้นคือเก่านะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นอื่นมั่งนะครับ นี่ผมปลูกสี่ต้นก็ใหญ่ขึ้นใกล้เคียงกันเลยเนาะ ทั้งสี่ต้นนะครับ ใหญ่ขึ้นใกล้เคียงกัน นี่ในร่องผมก็เอาข้าวมาหยอดไว้เนาะ นี่ครับ หยอดข้าวไว้ในร่องมัน ต้นนี้ยอดกำลังมา นี่ยอดกำลังมาครับ นี่ยอดกำลังสิมา นี่นะครับ ต้นลักษณะต้นก็โอเคเลยนะครับ งาม ต้นลักษณะนี่ ปู้นอีกสองต้นนะครับ มันอีกสองต้นอยู่ทางนั้นนะครับ ก็อายุประมาณ 10 เดือน กรกฎาแล้วก็เดือนหยังต่อไป สิงหาบ่นะครับ ก็ 11 เดือนบ่ หรือจั่งใดนะครับ ตอนนี้ 3 กรกฎาเนาะ นะ ผมปลูก 11 สิงหานะครับ ประมาณ 11 เดือนเนาะ ใกล้สิขวบปีแล้วนะครับ แต่ว่าต้นใหญ่ นี่ครับ ต้นใหญ่เห็นบ่ นี่ลักษณะต้น เบิ่งจ้ะ ต้นใหญ่ครับ ก็เขาเจ้าเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ เขาเจ้าเพิ่นมาเบิ่งผู้เพิ่นปลูกคือกันเนาะ เพิ่นว่า อู้ เงาะอยู่หม่องนี้ใหญ่เร็ว หรือเป็นนำพื้นดิน แต่มันก็น่าจะเป็นนำพื้นดินหม่องนี้นำแน่ล่ะครับ ถามว่าใกล้ต้นไม้บ่ มันก็ใกล้ แต่ของเขาเจ้าเขาหั้งปลูกในบ้านตั๊วเนาะ ปลูกในบ้าน เพราะว่าเงาะที่อยู่ในบ้านนี่มันสิใหญ่เร็วนะครับ มันบ่คือเงาะที่อยู่ตามทุ่งนา ตัวนี้อยู่ตามไฮ่แบบนี้มันสิใหญ่ช้าแน่ เพราะว่าคนบ่ได้อยู่ใกล้เนาะ แต่ว่าใหญ่ นี่ครับ นี่ต้นนี้มีปัญหา แต่ว่าต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ นี่ ต้นนี้มีปัญหายอดเหลืองนะครับ แนะนำกันได้เด้อครับว่ายอดเหลืองนี่เกิดจากอิหยัง ผมบ่ทันมีประสบการณ์เนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมหดน้ำเข้านำๆ สักพักมันแตกยอดออกมาใหม่เป็นเซานะครับ เซายอดเหลือง ผมก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นย้อนอิหยังนะครับ นี่ต้นใหญ่ เห็นเบิ่งนิ้วมือผมเด้อ นี่ต้นนะครับ ก็ไปเห็นอยู่ร้านนะ เงาะที่เพิ่นเพาะไว้สูงประมาณ 2 เมตรจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ต้นใหญ่ประมาณนี้ล่ะนะครับ เพิ่นว่าต้น 1,200 นะครับ มันมีขายอยู่ต้นใหญ่ๆ แบบนี้ ต้นละ 1,200 นะครับ หรือว่าเตี้ยกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ว่าต้นมันก็ใหญ่ใกล้เคียงนี่ล่ะ แต่ว่า 1,200 เนาะ ต่อต้น ต้นนี้ผมซื้อมา 80 บาทนะครับ ต้น 80 บาท เอามาปลูกบ่ทันพอปีหนึ่งนะครับ ปู๊ มันสิไปทั้ง 3 เมตรแล้วครับ เกือบ 3 เมตรแล้ว สูงแฮงนะครับ ต้นสูงแฮงก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลย นี่ ก็ใส่ขี้ถ่านนะครับ แกะถ่านออกจั่งซี้ก็เอาขี้ถ่านมาโรยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็ปุ๋ยเดียวกันกับทุเรียนนั่นแหละนะครับ ปุ๋ยอันเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันก็งามเอา งามเอา มันต่อยอดแบบบ่หยุดนะครับ แบบว่าต้นนี้ยอดแก่ ต้นใหม่ก็มาต่อเลยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นนี้มั่ง พื้นที่หม่องผมน่าจะบ่ถืกสโลกทุเรียนดอก น่าจะเป็นเงาะล่ะคะนี่ ก็เดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นเงาะนะครับ ตัวใดแบบว่าทุเรียนตายปุ๊บก็สิเปลี่ยนเป็นเงาะเลย สิบ่เอาทุเรียนมาลงคือเก่านะครับ แบบว่าตัวใดรอดก็เอาไว้จั่งซั้นนะ ถ้าตัวใดมันตายเราก็สิเปลี่ยนเป็นทุเรียนไปเลยนะครับ เบิ่งแต่ละต้นครับ นี่แต่ละต้น ทรงมันบ่คือ 1 ปีเนาะ เพราะว่าต้นมันบ่ได้ต้นใหญ่นะครับ ตอนมาปลูกต้นน้อยๆ แบบ สูงแค่ประมาณ 70 เซนนะครับ ผมซื้อมานะ สูง 60-70 เซน แต่ว่าเบิ่งตอนนี้ครับ ปู้นติล่ะ นี่เบิ่งต้นนี้ นี่ครับ ยอดมันออกมาแต่ละเทื่อออกมาประมาณนี้ล่ะ ต่อยอด ต่อยอดแบบบ่หยุดครับ ออกตลอดยอด มันสิไปหยุดอยู่ช่วงหนึ่งบ่ เท่าที่จำได้ ช่วงมันแล้งๆ นะครับ ช่วงมันแล้งแฮงๆ บ่คั่นนะครับ ก็ถามว่าปลูกแนวใดจั่งใหญ่ได้เร็วนะ ปลูกเงาะจั่งใดจั่งสิใหญ่เร็วแบบนี้ ผมก็ ผมกับมือใหม่คือกันเนาะ แต่ว่าเว้าตามที่ผมปลูก ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้ ยาก็บ่เคยฉีดยาทางใบนะครับ ใส่แต่ปุ๋ย แต่ว่าข้อสำคัญมันเลยคือหยังฮู้บ่ครับ น้ำ ผมลองปะน้ำอาทิตย์หนึ่งเนาะ ว่างั้นนะ ใบมันไหม้นะครับ ปลายใบมันไหม้ มันไหม้ แล้วคราวนี้ พอมาอัดน้ำเข้านำๆ ซุมื้อซุมื้อ มันเซานะครับ ไอ้ใบไหม้น่ะมันหยุดนะครับ แบบว่าบ่แม่นว่ามันเซาไหม้เด้ครับ ไอ้โตไหม้ไปแล้วก็ยังอยู่ แต่หมายถึงว่าโตใหม่มันบ่ไหม้ บ่ไหม้อีกนะครับ แล้วคราวนี้หลังจากนั้นผมก็บ่กล้าปล่อยน้ำดนเนาะ บ่กล้าปะน้ำดนนะครับ ผมก็เอาน้ำเดินใส่มาตลอดนะครับ นี่ อ่ะ นี่ครับเป็นสวนทดลองนะครับ สวนทดลองปีหนึ่งใส่ปุ๋ยต่อต้นนี่มันบ่พอกิโลส่ำนั้นนะครับนี่ ใส่เทื่อละกำนะครับ ใส่เทื่อละกำ โรยรอบๆ ทรงพุ่มนะ แค่นั้นเองนะครับ โคกก็บ่ได้ยกสูงนะครับ ยกแปะพื้น เพราะว่าเงาะนี่มันบ่ค่อยมักโคกสูงปานใดดอกนะครับ ถ้าพื้นที่ใดน้ำบ่ค่อยท่วมนี่ก็ นี่ครับ ยกไว้แบนๆ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว ผมว่านะ ก็บางคนก็สิว่ามันอยู่ใกล้หุ่มยาง แล้วมันก็เลยเฮ็ดให้มันใหญ่ อันที่จริงบ่แม่นเด้อครับ ผมมีคนรู้จักผู้หนึ่งเพิ่นปลูกคือกัน ปลูกหลายต้นเลยล่ะนะครับ ของเพิ่นอยู่ที่โล่งเลยเด้ แล้วระบบน้ำเพิ่น ระบบฝุ่นปุ๋ยเพิ่นดีแฮง เพราะหยัง เพราะว่าเพิ่นมีงบเนาะ มีงบในการเฮ็ดนะครับ แต่ผมบ่มีงบ ผมเฮ็ดตามมีตามเกิดนะครับ ปรากฏว่าบักเงาะเพิ่นบ่ต่อยอด จนเพิ่นมาเห็นของผม จนเพิ่นว่า มันคือต่อยอดดี เพิ่นว่านะครับ เงาะเจ้าคือต่อยอดดี เงาะข้อยคือ ทั้งปุ๋ย ทั้งยา ทั้งฝุ่นทุกอย่างเอาใส่ก็บ่ต่อยอดนะ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นกับพื้นดินหม่องหั้นนำเนาะ ครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดินหม่องหั้นนำ พื้นดินหม่องนี้มันเป็นป่าเก่านะครับ เป็นป่าเก่า ผมเป็นป่าม่วงหิมพานต์นะครับ ผมเอาป่าออกแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นต้นเงาะนะครับ ปรากฏว่ามันถืกโสโลกเงาะแฮงเนาะ แต่ว่าบ่ถืกโสโลกทุเรียนนะครับ หรือว่าผมเฮ็ดบ่เป็นก็บ่จักเนาะ ก็ลองผิดลองถูกไปเนาะ ขึ้นชื่อว่าทดลองอยู่แล้ว มาลองที่เงาะ ปรากฏว่ามันคือนะครับ นี่มันคือ กะเงาะที่ผมปลูกนี่อยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษ ก็บ่แม่นภูเขาไฟเด้อครับ นี่ครับ เป็นทรายเลย <laughs> เป็นดินทรายขาว เห็นบ่ ทรายขาวๆ นะครับ ตัวนี้ก็หยอดข้าวไว้ ข้าวนี่สิบ่มีน้ำแช่นะครับ สิเป็นข้าวแบบข้าวโคกนะ ข้าวไฮ่ ข้าวโคกไป แบบบ่ต้องมีน้ำนะครับ บ่ตึงน้ำใส่ ว่าง่ายๆ นะครับ นี่ต้นนี้แล้วมันไปคักไปแน่นะครับ นี่ เดี๋ยวลองรดน้ำเบิ่งเนาะ ช่วงเข้าถอกนะครับ ช่วงเข้าถอกเดี๋ยวลองเอาสายน้ำออกเบิ่ง สิบ่รดน้ำ มันสิดอกบ่นะ เขาว่าช่วงมันสิออกดอกนี่ให้เซารดน้ำนะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งต้นส่ำนี้มันสิออกดอกบ่ แต่ว่าเขาเจ้าผู้ลางคนเพิ่นว่าออกเด้ คันต้นใหญ่ขนาดนี้เพิ่นว่าออกนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งแล้วกันเด้อครับ ว่ามันสิออกดอกบ่ ภายในปีสิมานี่นะครับ ฤดูกาลถัดไปนี่นะครับ ว่ามันสิอันนี้บ่ ก็ทำยอดต่อไปนะครับ นี่ ทำยอด ทำยอด ใส่ปุ๋ยทำยอดนะครับ นี่ยอดเริ่มมาอีกแล้วตัวนี้ ตัวนี้ออกก่อนหมู่ ออกจนใบแก่ไปแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ก็มาออกใหม่ก่อนหมู่บัดนี้ ออกบ่พร้อมกันนะครับ ส่วนพวกนั้นใบเก่ากำลังสิแก่นะครับ ยอดใหม่บ่ทันมาดอกนะครับ แต่ตัวนี้มันแก่ไปแล้ว นี่แก่จนยอดใหม่มาก่อนนะครับ พวกนั้นก็ยอดเก่าบ่ทันแก่นะครับ ยังบ่ทันแก่ แก่ต้นเดียวนะครับ นี่ครับ <coughs> ผู้ใดมาเบิ่งเพิ่นก็ว่า อู้ย อย่าปลูกเลย คันเจ้าปลูกเงาะงามปานนี้ปลูกเงาะดีกว่าเพิ่นว่า แต่ทุเรียนก็บ่ตายเด้นะ เห็นบ่ ทุเรียนก็อยู่หมดนะครับ แต่ว่ามันบ่ใหญ่เนาะ น่าจะเฮ็ดบ่เป็นล่ะ <laughs> อ่ะ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิป กะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนำ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ